ค่ะหลังจากช่วงที่ผ่านมานะคะเราได้นำเสนอข่าวที่มีผู้ที่ฆ่าปาดคอเจ้าของร้านรับจำนำนะคะซึ่งล่าสุดค่ะก็ได้มีการรวบตัวนะคะนิสิตที่ใช้มีดปาดคอฆ่าเจ้าของร้านรับจำนำแล้วนะคะซึ่งก็เปิดเผยว่าได้นำเงินไปใช้ในการเล่นพนันบอลค่ะ พลตำรวจตรีเจริญวิทย์ศรีวณิชผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดมหาสารคามพร้อมเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เขาใหญ่อำเภอกันทรวิชัยควบคุมตัวนายจักรีหรือเบนซ์จันทภาอายุ 21 ปีนิสิตคณะการบัญชีและการจัดการชั้นปีที่ 4 มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในจังหวัดมหาสารคามในข้อหาชิงทรัพย์เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่ร้านเด่นดวงรับฝากถนนมหาสารคามบ้านขีตำบลขำเรียงอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามหลังจากเมื่อวันที่ 19 เมษายนที่ผ่านมามีผู้พบศพนายพัฒนพงษ์ชัยพัฒนาเมธีอายุ 40 ปีถูกฆ่าตายในร้านเด่นดวงรับฝาก โดยถูกคนร้ายใช้มีดปาดลำคอจำนวน 2 แห่งและทรัพย์สินของผู้ตายหายไปจำนวนหลายรายการได้แก่สร้อยคอทองคำหนัก 2 บาทโทรศัพท์มือถือ 1 เครื่องและสมุดรับฝากจำนวน 2 เล่มกระทั่งเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนตำรวจภูธรภาค 4 และจังหวัดมหาสารคามได้แกะรอยจนพบโทรศัพท์มือถือของผู้ตายถูกนำไปจำนำไว้ที่ร้านรับจำนำห่างจากร้านที่เกิดเหตุเพียง 300 เมตรจึงตามจับกุมตัวนายจักรีหรือเบนได้ที่บ้านเช่าไม่มีเลขที่บ้านดอนนาสอบสวนผู้ต้องหาให้การรับสารภาพเป็นผู้ก่อเหตุจริงโดยเล่าว่าระหว่างเป็นนักศึกษาฝึกงานอยู่ที่ธนาคารกรุงไทยสาขามหาสารคามได้มาขอพักอาศัยอยู่ห้องเช่ากับเพื่อนและในช่วงที่เพื่อนกลับไปเยี่ยมบ้านได้เอาโน้ตบุ๊กของเพื่อนมาจำนำไว้ที่ร้านที่เกิดเหตุเพื่อนำเงินไปเล่นการพนันบอลเป็นจังหวะเดียวกันกับที่เพื่อนกำลังจะกลับมาเกรงว่าเพื่อนจะถามหาโน้ตบุ๊กที่นำไปจำนำและในวันที่เกิดเหตุได้ไปพบกับเจ้าของร้านดังกล่าวแต่ไม่มีเงินไปไถ่ถอนคืน จึงขอเอาบัตร ATM ประกันกับเจ้าของร้านไว้แต่เจ้าของร้านไม่ยอมพอเจ้าของร้านเผลอตนจึงใช้สายโทรทัศน์รัดคอผู้ตายจนสลบและเดินไปหลังบ้านซึ่งเป็นห้องครัวได้นำมีดมาปาดไปที่ลำคอ2 แผลจากนั้นได้นำทรัพย์สินดังกล่าวไปขายและนำเงินไปใช้หนี้สินที่เกิดจากการพนันบอลจนหมดเกลี้ยงทางด้านตำรวจกล่าวว่าเหตุการณ์ดังกล่าวนี้เป็นความคิดชั่ววูบเพราะปกตินายจักรีหรือเบนซ์เป็นผู้ที่มีนิสัยดีเรียนเก่งคือได้เกรดเฉลี่ยอยู่ที่ 3.6 อยู่ปีสุดท้ายแล้วนะคะการก่อเหตุครั้งนี้น่าจะมาจากการติดการพนันบอลเท่านั้นค่ะ